สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยววัดหลวงปู่สวงนะคะ
ไป
เนี่ยนะคะ
เก่งเว้ยใส่หมวกเดินได้ใส่หมวกเดินได้
นี่เมติ๊กเองค่ะ นี่ถ่ายอยู่หน้าวัดค่ะ
ทำไมใส่หมวกเดินไม่ได้
เคยมาเมื่อตอนอ่าท้องอาซับนะคะ หลวงปู่สวงจะเป็น อ่า ไม่เปื่อยไม่เน่านะคะ มีคนมาขอพรเยอะมาก เห็นแม่บอกว่าเขาถูกหวยกันเป็นล้านเลย นี่นะคะ ถ้าไปแล้วก็จะมีแม่ชีมานำสวดค่ะ แล้วก็ แล้วก็ลอด ลอดใน อ่า สามรอบค่ะ ข้างล่างลอด ลอดตรง อ่า ตรงที่หลวงปู่สวงอยู่สามรอบค่ะ อันนี้เก็บภาพมา เก็บภาพมาฝากนะคะ อันนี้จะเป็นน้องส้มจี๊ดแล้วก็ซับค่ะ ก็ซับไปถ่ายรูปกับไก่ค่ะ ชอบ ชอบไก่มาก อันนี้ภาพของเมติ๊กเองค่ะ เมติ๊กเอามาฝากนะคะ แล้วก็พากันไปตีกลองค่ะ บอกว่ายิ่งตีดังเท่าไหร่จะยิ่งดีนะคะ จะมีชื่อเสียง นี่ซับซื้อ ซื้อของเล่นอีกแล้ว ย่ากับปู่ซื้อของเล่นให้อีกแล้วครับ ค่ะ บ๊ายบาย